สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีครับอาจารย์ยง
สวัสดีค่ะ
อาจารย์จง
ครับสวัสดี
อาจารย์จง
สวัสดีค่
ครับ
หรือว่าแม่จงค่ะ
ะ
อาจารย์จงครับท่านผู้ชมเนาะบ่ว่าสิเป็นเลขสูตรคำนวณหรือว่าความฝันนี่ก็แม่นครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงกับทีมงานของยินข่าวต้องมาสอบถามบุกถึงบ้านทันทีครับวันที่สองพฤษภาคมนี้เนาะอาจารย์ครับ
แม่น
แนวทางดีๆเด็ดๆครับอาจารย์เว้าสู่ฟังหน่อยเป็นความฝันหรือคำนวณครับนี่
เป็นความฝันนี่ล่ะฝันว่า
เป็นความฝันก่อนบ่ครับ
เห็นปลานี่ตายแบบหลายเขาเขาไปหาปลานี่เขาเอิ่นกันว่ามาหาเอาปลาแหน่ว่าซั่นปลาคือหลายแท้ว่าซั่น
ครับ
ตายฟู่น้ำเป็นเนตรอยู่ปลาน่ะ
โอ้ปลาตาย
ปลาตายตายแบบหลาย
ปลามันตายอยู่ไสในห้วยในห้องหรืออยู่แถวไหนในในสระบ่
ในหวยในห้องเฮานี่ล่ะแบบว่ามันตายแบบมันมันมันนอกน้ำตายจังซั่นน่ะ
โอ้บ่ได้ตายในสา
นอก บ่บ่บ่
ครับ
มันตายแบบว่ามันนอกน้ำตายว่าจังไดนี่ล่ะเขาเอิ่นกันไปหากันก็เลยไปก็ไปนำเขา
ครับผม
ไปก็ไปหาน้ำเขานี่ล่ะไปเก็บเอาเก็บเอากำเอากำเอาแล้ว
อืม
อะไรตั้งหลาย
ครับเก็บเอากำเอาเลย
แม่น
ครับ
แต่ว่าเกี่ยวกับปูกับปลาตายนี่ก็คิดว่ามันตายเนาะอาจจังว่าจัง
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นสิแปลว่าจังไดแต่ว่านี่คันถาว่านี่ก็คิดว่าสิศูนย์แปดแหล้ว
ศูนย์แปด
แม่นว่ามันปลามันตายมันก็ศูนย์มือปลามันก็แปดเนาะ
ครับ
มาท่านี้เมื่อเฮาก็กำเอากำเอาคันสิให้สามตัวนี่ก็เก้าศูนย์แปด
เพราะเพราะว่ากรรม
แม่น
อืม
เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปดครับ เอฟ ซี หรือว่ามือหานิ้วก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่น
ห้าศูนย์แปดก็ได้แม่นบ่อาจารย์
แม่น
ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆครับเอาตามอาจารย์เพิ่นว่าเนาะครับ <laughs> บ่าวแอมมาทงลวงอีกแล้ว
อันนี้ตีเอาเนาะค่ะเนาะหาศูนย์แปด
ตีเอาตีเอาครับตีตัวนี้ทีมงานตีให้ครับบ่าวแอมมาทงตีให้กับทีมงานคันถามันจับไม่ก็เจ็ดก็ได้แต่เอาหาดีกว่าเพราะมือเฮาหานิ้วครับเนาะอาจารย์หรืออาจารย์ว่าจัง
ค่ะ
แม่น
ไดครับ
อยากได้หาใส่ก็ได้หาศูนย์แปด
ครับ
เก้าศูนย์แปดก็บ่ถึงกับหลายสุดหรอกสองสุด
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ละซ้ำนี่ละ
อืม สองสูตร
แม่นถ้าจะเอาไฟวิ่งจะเอาบ่
ได้ เอาวิ่งก็เอาครับเอาวิ่งนี่มาได้ใส่ครับสูตรนี่
ฮะสูตรนี้คำนวณเอง
คำนวณเองเลย
แม่น
ครับเอาเบิ่งครับอาจารย์
มีสองเนี่ย
วิ่งสอง
สองกับสามนี่แหละ
ตัวไหนบนตัวไหนล่างครับนี่
อันบนล่างไปโดด
โอ้บนล่างไปเลยครับแล้วแต่มักเนาะครับเนาะ
แม่นสองสาม
ครับผมสองสามขั้นทาเป็นสูตรคำนวณเหรอครับเป็นตัวไหนครับ
ท่านสิเอาคำนวณนั้นจัดเป็นสุดบ่
ครับผม
มันก็มักสองสี่นี่แหละสองสี่สองสาม
สอง สองสี่กับสองสามครับ
แม่น
สามตัวเหรอครับบัดนี้
สามตัว
ครับ
คำนวณนี่มันสิส่วนมากมันสิบ่อยากเป็นสามตัว
ผู้ได้ได้สอง
ส่วนได้แต่สองตัว
ครับผม ได้ได้สองตัวกับอาจารย์เพิ่นเนาะครับท่านผู้ชมผู้เพิ่นบ่แพงตัวเลขครับแนวทางวันที่สอง พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เด็ดๆครับคาถามักเลขจุดนี่ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะอาจารย์ครับ
แม่นก็ลองเบิ่ง
ครับ ครับ
ให้ เอฟ ซี เพิ่นลองเบิ่งหาเพิ่นมักก็ให้เพิ่นจัดบ่มักก็ให้เพิ่นผ่านเพียงแต่ว่าเป็นแนวทางให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
ครับ
มันก็บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใด
ครับ เอาจังไดอีกครับอาจารย์บาทนี่
ก็ขอฝากเท่านี้ล่ะขอฝากเลขทอดสุดให้นี่ล่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์จงขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ อาจารย์จง
ขอบคุณครับ
ครับผมเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่นะคะธรรมชมเลขของอาจารย์จงกับธรรมชมสตีเป็นเลขกับเก้าศูนย์แปดหรือห้าศูนย์แปดค่ะธรรมชมฝันว่าปลาตายเนาะค่ะเนาะแล้วก็แปดศูนย์เลขวิ่งของอาจารย์จงกับวิ่งสองวิ่งสามบนล่างค่ะธรรมชมสองสี่สองสามเนาะค่ะเนาะเลขคำนวณค่ะธรรมชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับอาจารย์จง ประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันหมานเฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเมืองของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปูปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุ
ครับ